สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พบกับฟิล์มอีกแล้ววันนี้เราจะมาแกะคริสต์มาส Baby Tee สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์กัน คือฟิล์มอะเห็นเขา pre-order มาหลายเดือนแล้วเป็นเดือนแล้วแหละ จนเนี่ยฟิล์มเห็นในกลุ่ม Baby Tee เขาบอกว่าเออมีพร้อมส่งแล้วแล้วมันก็เป็น สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวให้ดูว่าเขามีกี่แบบ หลักๆที่เห็นก็คือมีแปดแบบ แล้วก็ secret อีกสองนะทุกคน secret ก็จะเป็นตัวถุงเท้ากับตัวกระต่ายหูตกที่เหลือก็เป็นตัวปกติ แต่ตัวปกติก็คือชอบแบบตัวขนม นี่ที่ใส่ชุดเหมือนซานต้าต้นคริสต์มาสแล้วก็ เนี่ยอะไรนะ snowman เออฟิล์มชอบประมาณนี้ที่เหลือก็เฉยๆ แต่ว่า สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยมีอันนี้คือเอามาครั้งแรกนะคะ อยากได้โหราคาแรงเหมือนกันนะทุกคนพันกว่าบาท แต่ว่าไม่เป็นไรเราเอามาแล้วเดี๋ยวเราจะเอามาแกะให้ดูว่าเราจะได้ตัวไหน เฮ้ยแล้วถ้าได้ตัวที่ไม่ได้อยากได้ทำไงเนี่ยจะปล่อยได้ปะเนี่ย ฮะ คือแบบ ทำใจเหมือนกันนะเพราะไม่เคยซื้อกล่องสุ่มที่เป็น Baby Tee แบบ ราคาแรงขนาดเนี้ยปกติราคามันแบบสองสามร้อยเนาะ เออ แล้วคือเอาไปอวดฟิลมาฟิลบอกว่าสั่งแล้วเหมือนกันแล้วได้ถูกกว่าฟิล์มเพราะว่ามันมีส่วนลดไงฟิลแบบสั่ง TikTok แต่ฟิล์มอะหาจากในกลุ่มแล้วก็ mass มาส่งเลย แต่น้ำหนักมันเบามากเลยนะทุกคน เฮ้ยแกะตรงไหนอะ เฮ้ยต้องเก็บกล่องด้วยป้านี่น้องเขาก็จะแบบมีไอ้นี่ด้วย คิว อาร์ code สแกนแท้แน่นอน แท้ปะเนี่ยฟิล์มอะไม่ค่อยเก็บ Baby Tee ทุกคนเพราะรู้สึกว่ามันออกมาเยอะเกินแต่อันนี้คือแบบมันเทศกาลคริสต์มาสไงก็ขอหน่อยดูมีพ็อปด้วยเห็นปะ เฮ้ย มันจะเห็นเลยปะเนี่ย ไม่กล้าดู เห็นปะมันเห็นเลยปะยังไม่เห็นเนาะ โอ้ ก็คือเดี๋ยวจะเก็บกล่องไว้ก่อนทุกคนยังไม่เห็นการ์ด อ่ะ เฮ้ยแต่ตัวมันนิ่มมากเลยอะ แล้วถ้าได้ secret ทำไงอะ กรี๊ดเลยปะ นี่ ตัวว่าจะได้อะไร
ได้ตัวที่อยากได้
<laughs> มาทุกคนมันไม่มีรูให้เช็คสีเลยเหรอ โอ้ยฉีกสวยมาก เห็นยัง
เฮ้ย
<laughs> อะไรเห็นแดงๆอ่ะ
เออ
เห็นแดงๆจริงปะเนี่ย
มันตัวที่อยากได้วะ
จริงปะเนี่ย
ไม่รู้ว่ามันแดงอ่ะ
secret อุ้ย secret แล้วก็ตาน้ำ ทุกคน เฮ้ย อุ้ยแล้วมันเป็นถุงเท้าอ่ะแล้วก็มันใส่ของได้จริงด้วยนะ เนี่ยข้างในก็คือเดี๋ยวมันจะแบบว่าเป็น ใยๆลงไปแล้วก็ใส่ของได้เอาไอ้ด็อกมายัดใส่ในนี้ได้ไหม เนี่ยอุ้ยทุกคนคือน้องใช้งานได้จริงแล้วเขียน Merry Christmas คือมันคือ secret ใช่ปะแป๊บนึงขอดูการ์ดก่อน นี่ การ์ดเป็นแบบนี้ทุกคน การ์ดน่ารักมาก เอ้ยมันคือเซอร์ไพรส์อ๋อ มันเป็นตัวเซอร์ไพรส์ secret จะเป็นกระต่าย เอ้า แล้วมันต่างจาก secret ยังไง มันเขียนว่าเซอร์ไพรส์นะทุกคนตัวนี้เห็นปะ เนี่ย เฮ้ย มีดวง อ๋อ ด้านข้างรูดได้ด้วยทุกคน รูดแบบอย่างนี้เป็นถุง เออ มันเป็นกระเป๋าแบบหูรูดได้นะ เออ อันเนี้ยเสียมาพันกว่าบาทรู้สึกว่ามีประโยชน์ เพราะปกติ Baby Three แบบคอก่อนหน้านี้พวกคอสัตว์น้ำฟิล์มเฉยๆมาก เออพออันนี้ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย เอามาหน่อย เดี๋ยวเอาไปอวดฟิลทุกคน รอบนี้ได้ตัวเซอร์ไพรส์จ้า ไม่ใช่ secret นะฟิล์มพูดผิด แต่ว่าน้องเป็นตาน้ำแบบ กิ้งกิ้งแบบนี้ เหมือนมันจะมีตาพิเศษที่แบบข้างนึงเป็นแดงข้างนึงเป็นเป็นสีเขียวด้วยฟิล์มเห็นในกลุ่มเขาลงกัน นี่ตัวเซอร์ไพรส์อยู่นี่แล้วแปลว่าพี่คนที่เขาหยิบมาให้คือมือดีมากทุกคนเพราะฟิล์มไม่ได้เลือกเลย คือฟิล์มเห็นอีกทีเขาก็บอกว่าของเอาไปแล้วนะคะแมทเอาไปแล้วแค่นั้นฟิล์มไม่มีสิทธิ์เลือกอะไรเลย นี่น่ารักมากทุกคนแล้วแบบเนี่ยพอมันอยู่กับสีเขียวอย่างเงี้ยคือมันน่ารักมาก แต่ถ้าห้อยก็คือน่าจะหล่น อ้าดีใจได้น้องตัวนี้มานะคะทุกคนก็ประมาณเนี้ยแหละมาแกะ Baby Three สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ตัวเซอร์ไพรส์จ้า รอบนี้พันกว่าบาทก็คือแบบ <laughs> มากับดวงดวงหมดแล้วนะจ๊ะกับสิ้นปีนี้ แล้วก็ปีหน้ามีอะไรมาให้จุ่มกันอีกก็เดี๋ยวจะมาลงคลิปให้ดูนะคะ หรือว่าอยากดูคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปให้ดูกันนะ ส่วนวันนี้ก็คือมาแกะ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ดู detail น่ารักสมราคาแล้วก็รู้สึกว่าสวยกว่ารุ่นก่อนๆเยอะมาก เนี่ยอย่างที่บอกคือแบบมันเป็นกระเป๋าแล้วก็เป็นหูรูดแบบนี้ น่ารักไปแล้วทุกคนมีแต่คำว่าน่ารักทั้งคลิปเลย ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยละกันสำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย